สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ แปลงผักที่ได้หยอดเมล็ดไปนะ แปลงนี้นะคะต่ายหยอดเมล็ดบวบนะ หลังจากฝนตกติดกัน2วันนะคะ ทุกคนแต่ว่าฝนที่บ้านต่ายเนี่ยไม่ได้แรงมากนะ แต่คือตกแบบนานมากๆอะ่ะ ตกแบบปรอยๆ แล้วก็ตกแบบเกือบทั้งวันเลยนะคะ หลังจากที่ฝนเขาตกติดต่อกัน2วันนะคะ ก็ทำให้เมล็ดบวบของเราเนี่ยงอกออกมานะคะ เป็นต้นกล้าแล้วมีใบเลี้ยงแล้ว2ใบนี่นะคะ นี่ทางนี้กำลังจะงอกออกมานะ นี่ค่ะ ก็มี ออกมาหลายต้นอยู่นะคะ ทางนู้นด้วย ทางนี้ด้วยนะคะแต่ว่าแปลงเนี้ยมีอยู่ตรงมุมนู้นด้วยนะคะ แต่แปลงเนี้ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ พอเรามาดูแปลงนี้นะคะ ทุกคนปรากฏว่าเยอะกว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะ หลายต้นเลยนี่ต้นบวบนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวเองก็เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวเจริญเติบโตแล้วนะคะ มีใบเลี้ยงออกมาแล้วนะ ก็คือมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงที่ฝนตกนะ ติดต่อกัน2วันเลยค่ะ แต่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหน ฝนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ นี่ เมล็ดถั่วฝักยาวนะคะ เขางอกออกมาแล้ว รู้สึกว่าจะไปกระจุกอยู่ <laughs> ตรงนั้นซะเยอะเลยนะคะ ตรงนี้หายไปไหนหมดเนาะ ยังไม่งอกออกมาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูเนาะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ ต้นคะน้าที่ปลูกไว้นะคะ ก็ดูต้นเขาชูตั้งตรงอยู่นะ แข็งแรงรับฝนอยู่นะคะ แต่ว่าผักสลัดของต่ายเนี่ยเฉาไปหลายต้นเลยนะคะ โดนฝนเยอะๆ โดนน้ำเยอะๆนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่น่าจะรอดนะ เฉามากนะคะ ก็คือโดนฝนไปเยอะเลยนะคะ คะน้าต้นนี้ก็ล้มลงไปแล้ว เรามาดูคอสกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ คอสก็มีเฉาไปนะคะ พอโดนน้ำฝนเยอะๆเนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ใบเขาจะช้ำเลยนะคะ ช้ำน้ำฝนนะคะ นี่ลักษณะนี้นะคะ ทางนี้ก็คือเฉาติดดินไปแล้วค่ะทุกคน ฝนเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ ไม่ใช่ว่าจะดีต่อพืชนะคะ เรามาดูทางนี้กันบ้างนะคะ ทางนี้ก็จะมี Green Coral แล้วก็ Red Coral นะคะ ที่ปลูกไว้นะ Red Coral เนี่ย ยังดูดีอยู่นะคะ ทุกต้นเลยยังดูดีอยู่นะคะ ส่วน Green Coral ก็จะมีเฉาไปบ้างนะคะ เนี่ยอย่างต้นตรงนี้นะคะ เฉาไปแล้ว มุมนั้นด้วยนะคะ เฉาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอสนะคะ ที่ต่ายปลูกไว้นะ นี่แหละค่ะ มาอัปเดตให้ดูเนาะในช่วงที่ฝนเขาตกหนักๆนะคะ เป็นอย่างไร สำหรับทางนี้นะคะก็เป็นมะเขือเทศที่ต่ายปลูกไว้ในกระถางนะคะ โอเคเลยนะคะ เพาะต้นกล้าเองนะคะหว่านเมล็ดแล้วก็พอต้นกล้าเขาเจริญเติบโตมาต่ายก็แยกมาปลูกในกระถางนะคะ มะเขือเทศยังโอเคเลยนะคะ แล้วก็ชวนทุกคนนะคะ มาดูต้นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่ในล้อยางกันบ้างค่ะ นี่เลย ต่ายปลูกล้อยางละ3ต้นนะคะ นี่นะคะล้อยางหนึ่งมี3ต้นนะคะ ทางนี้ก็ยังโอเคอยู่ โดนน้ำฝนไปเยอะแต่ว่า ยังโอเคนะคะยังรอดได้ยังไม่ได้เฉา บางต้นเนี่ยคือถ้าโดนน้ำฝนเยอะๆเนี่ยเขาจะเฉาน้ำไปเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเขารอดเขาชูตั้งตรงได้ก็คือ มีโอกาส มีลุ้นนะคะว่าเขาจะเจริญเติบโตให้เราได้ดีนะคะนี่3ต้นนี้ นี่ค่ะ3ต้นนะคะ ทางนี้ก็ด้วยนะคะ ส่วนล้อยางนี้นะคะต่ายหยอดเมล็ดบวบไปนะ เขาก็ ออกมาให้แล้วนะคะเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ ต้นถั่วฝักยาวของเรากันบ้างค่ะนี่ถั่วฝักยาวนะคะฝั่งนี้อุดมสมบูรณ์มากนะคะทางนี้เนี่ยต้นเขาโตพร้อมที่จะสู้กับฝนสู้กับแดดแล้วนะคะ บางต้นก็เตรียมเลื้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องหยิบจับช่วยเขาหน่อยนะคะให้เขามาเกาะค้างผักเนาะ ต้นไหนที่มีแนวโน้มว่าจะออกนอกเนี่ยเราก็ หยิบมาจับให้เขามาเกาะค้างผักหน่อยก็ดีนะคะทุกคน นี่บางต้นเขาก็เลื้อยแล้วค่ะ นี่เตรียมจะเกาะเลื้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ไปไกลแล้วนะคะนี่เกาะเลื้อยแล้วค่ะถั่วฝักยาว โอเคเลยค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาอัปเดตแปลงผักนะคะหลังจากที่ฝนตกนะ สวนผักเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้นบวบทางนั้นนิดนึงกันนะคะ ต้นบวบนะ นี่ค่ะต้นบวบที่ปลูกไว้ เขาก็จะเริ่มเกาะเลื้อยแล้วนะคะ นี่ เขามาแบบนี้เราก็ต้องช่วยเขาจับเขานะคะ ให้เขาได้เกาะนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายก็จะ อัปเดตพัฒนาการของเขาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับ แปลงผักนะคะที่ปลูกไว้นะหลังจากผ่านฝนตกมาหลายวันนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ